อ่ะสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ
อ่ะวันนี้มากันดึกหน่อย
ครับรู้สึกก็ปิดกลางปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
<laughs> อืม
ก็รู้สึกจะส่งสัญญาณเตรียมเผาจริงกันครึ่งปีหลังจริงๆแล้วล่ะรอบนี้นะ <laughs> ตลาดหุ้น
<laughs>
นะครับ
หาข่าวดีไม่เจอเลย
เอามา อ่ะเข้าดูกันเลยครับว่าสถานการณ์เป็นยังไงวันนี้ครับ
อืม ครับ
ก่อนลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
มาลุยเลยครับวันนี้
โอเคครับ
นะครับ
อ่ะ
ครับ
อ่า
ตอนหน้าจอมายังครับ
มาแล้วครับ
โอเคนะครับ อัปเดตเซตกันก่อนเลยนะครับเมื่อวานนี้เราบอกกันไว้ว่านะครับ ลักษณะของเซตที่ขึ้นแล้วก็พักเป็น higher low แล้วก็ break high ได้จากนั้นเมื่อวานเนี่ยแท่งเมื่อวานเนี่ยเขาทำเป็นฮารามิแดงๆเห็นไหม
อือฮึ
บอกวันนี้ถ้าเกิดเขาสามารถ break high ขึ้นไปได้สวยเป็นสัญญาณของขาขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้าเขาลากลงมาพักสักหน่อยก็ยังไม่เป็นไรแต่อย่าพักแบบปิด gap ปรากฏไม่ฟังมันได้ยินได้ยินไว้ตลาดได้ยินปิด
<laughs>
gap เลยเว้ยครับ
เออจริงๆแท่งนี้
ปิดสนิทเลยพันเจ็ดอ่าตรงพันหกร้อยเจ็ดสิบประมาณนั้นปิดลงมาเหลือพันหกร้อย เอ่อพันห้าร้อยหกสิบแปด คือบอกว่าอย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 ่าหลุดพันห้าร้อยเจ็ดสิบลงมานะ โอ้หลุดจริงๆหลุดเหลือพันห้าร้อยหกสิบแปดวันนี้ลบไปสิบเจ็ดจุดแปดจุดนะ
โอ้ที่จริงไอ้แท่งนี้ก็หวาดเสียวแล้วนะ
ตอนช่วงเช้าเช้านี่มีขึ้นบวกนิดหน่อยซึมซึมทำท่านิดหน่อยนะมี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 ดิ้นมีดิ้นนิดหน่อย พอใกล้ใกล้เที่ยงเริ่มเทกันหน่ำเลยบ่ายบ่ายเทแบบไม่ลืมหูลืมตาวันนี้ครับลบไป หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเวลาพี่เขาลบนะ volume ด้วยดิ volume
<laughs>
ตอนขึ้น volume เขียวไม่เท่าไหร่แต่ตอนลบนี่ volume แดงแรงใช่วันนี้เจ็ดหมื่นกว่าล้านนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยล้าน
อืม
เซ็ตวันนี้นะครับ ก็สอดคล้องกับตลาดทางฝั่ง อเมริกาก็เหมือนกันวันนี้ครับ
ครับ
ดาวโจนส์ก็เปิดฉากลบมาดูเดือดมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเช่นกันตอนนี้ครับ
อือฮึ
อ่ะนะครับทีเรามาดูครับ ตลาดลงตลาดเตรียมตัวจะเป็นขาลงในครึ่งปีหลัง ส่งสัญญาณแบบน่ากลัวมาแบบนี้ หุ้นตัวไหนเสียทรงหุ้นตัวไหนยังพอไปได้ก็มาดูนะครับวันนี้ครับอ่ะมีตัวไหนบ้างครับวันนี้ครับที่เพื่อนๆอยากให้ดูนะครับวันนี้ครับ
อืมครับ ตัวแรกเลยครับ อ่า iiG ครับ
iiG ครับสายเทคที่ไม่ค่อยได้ดูกันตอนนี้นะครับ
ใช่ครับ
อ่า iiG อ่ะ iiG นี่มีอาการดิ้นรนสู้เว้ยวันนี้ ปิดเป็นเขียวแล้วมีอาการทำท่าจะเบรกขึ้นเลยนะครับคือ
อืม
iiG หลังจากทำสัญญาณปรับตัว พักพักเสร็จก็เตรียมจะ break high ต่อแต่ว่าเบรกไม่สำเร็จปลายปลายโดนตลาดกดลงมาไหมครับ ทิ้งเป็น hammer สีเขียวนะแต่มีทิ้งไส้บนไว้หน่อยหนึ่งแต่ volume peak นะ
อืม
iiG เนี่ยส่งสัญญาณว่า ยังสู้ยังสู้จะไปต่ออยู่นะสำหรับ iiG ครับ
อืม
อ่าทรงยังดียังดีอยู่ครับ แล้วก็ สัญญาณต่างๆก็ยังไม่มีออกอาการ divergence เห็น overbought ก็ยังไม่มี มีลุ้นที่จะไปต่อได้
อืม
iiG ครับ
ครับ
ทีนี้ดู iiG ถ้าเข้านะครับ ตอนนี้ stop loss อยู่ตรงไหนครับ อยู่ประมาณแต่แถวสามสิบแปดจุดประมาณ สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ครับ ตรงนี้โซนโซนเนี้ยโซนนี้เป็น double top ตรงนี้เล็กๆอยู่นี่ครับ
ครับ
สามสิบแปด สามสิบแปดจุดห้า ป่านนี้ครับ นี่คือ stop loss เขา ที่ถ้าผ่านไปได้ต้านจะอยู่ไหนครับ คือตัวเขาหุ้นพวกนี้ก็ขยับทีไม่แรงมากครับ
นิดเดียว
เออต้านแรกก็รอนี่แหละประมาณแถวสี่สิบสี่บาทประมาณนี้โซนสี่สิบสี่บาทนะครับต้านรออยู่ใกล้ๆตรงนี้ก่อนนะครับต้านแรก
อืม
ถ้าผ่านไปได้ก็ไปหา lower high นะครับ lower high ประมาณสัก สี่สิบห้าบาทเนี่ย lower high ตรงนี้ lower high เก่าเนี่ยดีครับ สำหรับ iiG ครับ
ก็ พอจะมีลุ้นอยู่ตัวนี้
มีลุ้นสวนตลาดไปต่อได้ครับสาย tech ตัวนี้ครับ iiG ครับ
อืม
ตัวนี้เพิ่งเข้าตลาดเมื่อเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมานะครับ ก็
อืม
ร้อนแรงตอนเข้ามาร้อนแรงนะ iiG ใช้ได้นะตอนนี้ครับ
อืม ครับ
ครับ
อ่ะ
ตัวต่อมาครับ
VPO ครับ
VPO ครับ VPO ครับ อ๋อ VPO ก็เป็นอันว่า
ลงยาว
ยังไม่ฟื้นยังไม่ฟื้นไม่ฟื้น <laughs> อ่าสำหรับชาวดงชาวดอยทั้งหลายก็ เตรียมอุปกรณ์ช่วยเหลือตัวเองคบหาสมาคมกับพ่อหยงพ่อใหญ่ทั้งนั้นก่อนแล้วกันนะพ่อหลงพ่อหลงแปลว่าฐานะนะครับ
<chuckles> หา หาผ้าห่มมาห่มเสื้อกันหนาวเสื้อกันหนาวกันไว้ <chuckles>
ยังไม่มีวี่แววจะได้ลงจากดอยนะครับ ขณะนี้หลุดลงไปก็จะไป ถ้าลงมาแบบนี้จะไปหา โลต่อไปตรงไหนแต่ว่า ถ้าใครที่จะหาจังหวะคัดตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรีบเพราะว่าโอกาสที่จะเด้งให้คัด สั้นๆก็ยังพอมีเพราะว่าเขาลงมาอยู่ในโซนของ oversold เลยนะครับ ไอ้อยู่ oversold มีสิทธิ์จะเด้งให้ cut สักหน่อยหนึ่งถ้าเด้งมาหาแนวต้านใกล้ๆเนี่ยประมาณสักหนึ่งจุดห้าหกห้าเจ็ดประมาณเนี้ย
อืม
ชนแต่นี้ทำท่าไม่ผ่านนะครับทำท่าไม่ผ่าน cut ตรงนั้นก่อนครับ ถ้าไม่ cut จุดต่อไปนะครับ low ต่อไปก็ลงมาหาประมาณโซนนี้ครับโซนเนี้ย แต่แล้วสัก หนึ่งจุดหนึ่งแปด ครับ
อือฮึ
หลุดจากโซนนี้ลงลึกแล้วครับรอบนี้จะลงลึกแล้วครับ ถ้าเกิดมันเปิดฉากพรุ่งนี้ทำท่าจะทิ้งลึกก็
ครับ
มันมันลงไปหา หนึ่งจุดหนึ่งแปด เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็ก็ ถ้าทำใจคัดไม่ได้ก็ ถัวก็ยังไม่ใช่จังหวะหรอก <laughs> ยังไม่ใช่จังหวะ
<chuckles>
ยังไม่มีจังหวะถัวด้วยครับซับ VPO ตอนนี้ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็สัญญาณการกลับตัว indicator หรือว่าพวก divergence ยังไม่มีครับตัวนี้ครับ
อืม
ครับ
เดี๋ยวอยู่กันยาวๆอย่างนี้แหละ
อ่าครับ
<chuckles>
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ CPH ครับ
CPH CPH เอ๊ะไม่คุ้นนะ
H
เคยคุ้นเท่าไหร่ตอนนี้
H ฮ่องกงนะฮะ วันนี้สีจิ้นผิงไปฮ่องกงเรียบร้อยแล้วฮะ
อ๋อไปไปไปเยี่ยมฮ่องกงนะนี่นะ
ไปงานฉลองเอ่อยี่สิบห้าปีเอ่อที่ฮ่องกงคืนคืนจีคืนกลับคืนมา
อ๋อครับโอเค CPH เนี่ยหลังจากที่เขาออกจากคลื่นพักตัวฟักเป็นแฟลตยาวนานมากแล้วไม่มี volume เลยเลยนะ เพราะเขาออกได้นี่ก็ขึ้นสูงเลยนะ ไปไกลเลยออกจากโซนออกจากกรอบโซนประมาณแต่นั้นเนี่ย
อืม
ประมาณแต่ละสี่บาทนิดๆโอ้โหนี่จากสี่บาทเข้าไปนู่นเลยนะครับไปทำไฮตรงสี่สิบห้าบาทอ่ะ
โหดจริง
วิ่งโหดมากครับ ตัวนี้วิ่งวิ่งในโหดเลยนะวิ่งรวดเดียวนี่ออกจากกรอบเนี่ยเนี่ยออกจากกรอบโซนที่โซนที่เริ่มตั้งต้นออกนะ ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
โอ้โห
สิบสองเดือนห้านี่เอง
โอ้ ไม่เยอะ <laughs> ทำไมตอนนั้นเราไม่เห็น
สิบสองเดือนห้าเองตัวนี้อยู่ที่ไหนมาไม่เจอไม่เจอไม่รู้จักกันในตัวนี้
<laughs>
เราไม่เข้าตามมาเลยที่จริงมันควรเข้าตามมาหลายรอบเพราะว่า
ใช่ครับ
ตาม
ส่งมันมา
ที่เรา สแกนเข้ามาเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้เลือกมาดูไม่ได้เลือกมามาเช็คกันตัวนี้นะครับ
อืม
มีออกจากกรอบสี่บาทกว่าวิ่งไปถึงนู่นเลยนี่ ไปสักสี่สิบห้าบาทสิบเด้งภายในเวลาเพียงแค่เดือนเศษๆนะครับตัวนี้
สิบซิ่ง หุ้นสิบเด้งนะครับ
เออนะครับหลังจากนั้นก็พักตัวลงมานะครับชุดนี้ก็พักตัวลงมา จังหวะการพักตัวลงมาคลื่นย่อยมีเสียทรงเล็กน้อยเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่านะครับ
อือฮึ
เขาพักลงมาหลุดเพียง high low เดียวแล้วก็หลังจากนั้น high low ที่สองยังไม่ถึง จังหวะนี้
อืม
สองสามวันวันนี้แม้ว่าพักตัวแท่งแดงดูใหญ่ขึ้นนะแต่ volume น้อยลง
วอลลุ่มแห้ง
แห้งลงจากนั้น ตัว indicator ของ อาร์ เอส ไอ ทำ new low ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อเทียบกับ กราฟราคา
อือฮึ
มีโอกาสที่จะ กลับตัวได้นะครับตัวนี้มีโอกาสกลับตัวได้มีโอกาสเด้งกลับในเร็วๆนี้นะครับ อาจจะวันสองวันนี้จะได้เห็นเด้งกลับได้สำหรับ
อืม
CPH ครับ ก็
ครับ
สำหรับคนที่ ถ้าจะเสี่ยงเข้าก็ stop loss ของเขาจริงๆก็อยู่เนี่ยประมาณสัก stop loss เดิมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงโซน แถวๆ สิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์มันนี้ครับตรงนี้ stop loss ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งถามว่าลึกไหมลึกนะเพราะเขาขึ้นขาเดียวขึ้นรุนแรงมาก stop loss ก็จะลึกอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเนื่องจากเขาเปิด gap เล่นมาแบบนี้เรื่อยๆ stop loss ที่ควรเป็นก็อาจจะต้องอยู่แค่แถวประมาณ gap อะครับอยู่มันเนี่ย
อ่า อยู่ประมาณนั้นนะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่จุดห้ายี่สิบสี่
ประมาณแถวยี่สิบสี่โซนเนี้ยหรือปลายไส้ของแท่งเทียนนี่ครับ ยี่สิบสองจุดห้าบาทนี้ครับ stop loss อยู่นี้ครับ
อืม
ถ้าเขากลับไปได้มีโอกาสที่จะกลับมา test high ได้ถ้ากลับตัวได้นะครับ
ครับ
high แรกที่จะไปเจอก่อนต้านแรกประมาณสัก
สามห้าจุด
เอาเอาใกล้ๆก่อนนะตรงนี้ประมาณสามสิบสามบาทเนี่ยโซนสามสามบาทตรงนี้ก่อนโซนนี้ครับ
สามสามอ่า ครับ
ที่จะกลับไป test นะครับสำหรับ CPH ครับ
อ่า
ก็น่าสนใจน่าสนใจเลยน่าสนใจครับตอนนี้
อืม
เออบทเขาจะวิ่งวิ่งแรงขนาดนี้ไม่รู้หมดรอบอย่างนี้วิ่งขนาดนี้เนี่ย
<laughs> วิ่งโหดมาก
โอ้วิ่งทีเดียวสิบกว่าเด้งเลย ซี พีเอสมีหน้า
สิบเด้งในเวลาแค่ประมาณเดือนเดียวด้วย
เออเราก็ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจดูเท่าไหร่ตัวนี้นะนะครับ
อือหือ
เออ
<laughs>
อ่ะไม่รู้ธุรกิจอะไรนะครับ
จะ อ่า ครับ
อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่า ตัวต่อมาครับ เอ อี ซี ครับ
เอ ซี อี อ่ะเอ
เอ ซี อีอ่า
ซีอี
พูดผิดครับ
เอ ซี อี อ่า ACE ACE หลังจากพักตัวมายาวนานนานมาก จนชาวดอยทั้งหลายพูดภาษาคนพื้นราบแทบไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ก็มีการกลับตัวแล้วนะครับนะครับ ขึ้นทำ high สำเร็จแล้วก็พักไม่กี่วันแล้วก็ break high ได้ เขาย่อตัวลงมา ย่อไม่หลุด higher low แล้วหลังจากนั้นวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ย แม้จะปิดเป็น doji แต่เป็น doji ที่เป็นบวก มีความพยายามดิ้นรนทิ้งไส้ข้างบนที่จะ break high เพื่อจะเป็นเทรนอีกครั้ง แล้วก็มี volume ด้วย ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มเริ่มดี แนวโน้มเริ่มดีสำหรับชาวดงชาวดอยทั้งหลายก็ทางสองถงสองแถวที่วินเวิร์นก็เห็นน้ำมงน้ำมันเติมกันแล้วนะ ปัดฝุ่นปัดฝุ่นรอสตาร์ทเครื่องกันแล้ว
อืม
กระทิงดงกระทิงแดงคนขับซื้อแล้วนะครับตอนนี้ครับ
นะครับ
มีโอกาสจะกลับขึ้นมาได้สำหรับ ACE นะครับ ใครที่จะเข้าตอนนี้ stop loss นะครับ ก็ควรเพื่อไม่ให้โดนกิน stop loss ง่ายๆ ก็มีโอกาสกลับได้ในตอนเทรดแบบนี้ อาจจะวางไว้ที่ สองจุดหกสอง ก่อนนะครับ ซึ่งไม่ลึกเท่าไหร่มาก high ที่กลับไป test แรกเลยก็คือ lower high เดิมประมาณแต่แล้ว สองจุดเก้าหก
สองจุดเก้าหก
ครับ อ่า high แรกเลยนะครับที่กลับไป test ซึ่งต้าน test ถ้าถ้าเกิดว่าเขากลับตัวแบบนี้มีลุ้นที่จะผ่านได้สูง ถ้าผ่านได้ก็ปลายของแท่งแดงถัดไปก็คือประมาณ
นู่นนะ
สามจุดศูนย์สี่ที่จะไป
สามจุดศูนย์สี่
test ต่อไปครับสำหรับ ACE ครับ ก็มีโอกาสกลับตัวได้ตัวนี้ครับ สวยอยู่ครับ
อืม ครับ
นะครับอ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับ ASIAN ครับ
ASIAN ครับ ASIAN นะครับ ASIAN ต้องบอกว่าวันนี้พักตัวสวยแล้ววันนี้วันนี้ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยเขาปิดเป็นเขียวได้ด้วยสวนตลาดสู้ตลาดเลยวันนี้ครับ
อือฮึ
อ่าและเป็นลักษณะการปิดของ ASIAN หลังจากเขาเบรกออกจากคลื่นชุดนี้ไปได้ การย่อตัวลงมา volume ขายไม่แรง วันนี้เริ่มมีการเด้งกลับสู้ตลาดมานิดหน่อยจังหวะการเด้งกลับก็เป็นจังหวะที่การเด้งในแบบซึ่งมีทำเป็น new low ของ อาร์ เอส ไอ แล้วก็เด้งกลับตามสัญญาณเลยตัวนี้งั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะกลับไป test high ใหม่อีกรอบแล้วครับ มีสิทธิ์ครับตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเข้านะครับ stop loss ดาวดาวที่อยู่ใกล้มากนะครับ นี่เลยอยู่นี่นะครับ ประมาณแต่ละโซนสัก สิบหกจุดเก้า สิบเจ็ด บาทโซนประมาณนี้ครับ
อืม
ใกล้ๆตรงนี้สิบเจ็ด บาทแล้วเนี่ยครับคือเป็นแนวต้านเดิมที่เปลี่ยนเป็นแนวรับครับ
ครับ
อ่า stop loss อยู่ใกล้สวยน่าสนใจมากตัวนี้น่าเข้ามาแบบนี้ครับจังหวะได้ buy on dip ได้แบบชนิดว่า อาร์ อาร์ โคตรคุ้มเลยตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าเขากลับไปได้มีโอกาสกลับไป
อืม
test high เดิมนี่เลยครับ high เดิมของเขา สิบแปดจุดห้า high เดิม สิบแปดจุดห้า ซึ่งการ test ครั้งนี้มีโอกาส test ถึงผ่านได้นะสำหรับตัวนี้ครับ
แหม บาท
อ่านะครับสำหรับ
บาทนิดๆนะ
เอเชียน อ่าสวยสวยครับตัวนี้สวยครับ R R R คุ้มตัวนี้ R คุ้มมากครับตัวนี้
อืม ครับ
ครับอ่ะตัวต่อมาครับ
CPR ครับ
CPR นะครับ CPR CPR นะครับ ช่วงจังหวะนี้ต้องอาศัยเครื่องช่วยแบบ CPR นี่นะ
โอ้โห <laughs>
เออ CPR จริงๆก็ดูแท่งแดงส่งมันเนี่ยขยายใหญ่เรื่อยๆเป็น three crow จริงนะแต่
อ่ะแต่วอลลุ่ม
พอดู volume ไม่น่ากลัวเว้ย volume ไม่น่ากลัวไม่พอจังหวะของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการสร้าง new low ในขณะที่ราคายังไกลจาก new low เยอะเลยนะครับ
อืม
นั้น ตัวนี้มีโอกาสมีลุ้นที่จะเด้งสวนตลาดสวยๆในวันวันสองวันนี้ได้เลยนะสำหรับ CPR ครับ
ครับ
ต้องบอกว่ามาสวยตัวนี้มาสวยครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ ส่งคือภาพของกราฟถูกสร้างสร้างแท่งได้น่ากลัวนะแต่ว่า volume กับ indicator นี่ส่งสัญญาณว่ามีโอกาสเด้งนะตัวนี้ครับ
อืม
ตอนตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเฝ้าเฝ้าอยู่ตอนเย็นเนี้ย ถ้าเห็นแบบเนี้ยน่าน่าเสี่ยงจับกันเย็นๆแบบนี้เพราะพรุ่งนี้อาจจะเด้งแบบเปิดกระโดดก็ได้ตัวนี้นะครับ
ครับ
มีโอกาสเป็นแบบนั้นสำหรับ CPR ครับ
อืม
ครับ อ่ะตัวต่อมาครับ
อ่ะ ตัวต่อมาครับ MBK ครับ
MBK ตัวนี้ก็ไม่เคยเจอกัน
เหมือนจะดูไปครั้งสองครั้งนานมากอาจารย์
MBK ไม่เคยดูเลยอ้าวแต่โอ้แต่ต้องบอกว่า
คือดูคือ โอ้โห
เออเคยดูครั้งสองครั้งแล้วเขาเขาขึ้น จังหวะทำเอ่อ หลังจากเขาออกจากเนี่ยครับออกจากหลุดจาก
อ่า
trend line ชุดนี้ได้ก็ เป็นขาขึ้นแข็งแรงเลยนะมีหลุด higher low แค่ครั้งเดียวสั้นๆหลังจากนั้นก็กลับตัวแล้วขึ้นแบบ strong trend เลยครับพักสั้นๆขึ้นต่อพักสั้นๆขึ้นต่อแบบนี้เรียก
อืม
strong trend ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ปิดเขียวเต็มแท่ง สวยครับตอนนี้สวยเพียงแต่ว่าสวย volume ก็มา peak บวกกับ อาร์ เอส ไอ เริ่ม overbought จังหวะแบบนี้จังหวะนี้ต้องบอกว่าควรรอย่อครับ จังหวะนี้ควรรอย่อก่อนเพื่อสังเกตว่าพอเขา big white เสร็จก็จะพัก big white เสร็จก็จะพักนะนะครับ ซึ่งเขาอาจจะพักแบบไม่ย่อก็ได้นะตัวนี้ อาจจะพักอยู่โซนบนเนี่ยอาจจะพักโซนบนวันสองวันก็จับสัญญาณให้ดูว่า
อืม
เวลาก็พักโซนบนเตรียมจะไปก็จะมีพวก indicator ต่างๆเช่นพวก อาร์ เอส ไอ ต้องลงมาต่ำสักนิดหนึ่งก่อนนะลงมาทำ low ก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะเด้งกลับไปที โดยเฉพาะใน time frame ย่อย time frame ชั่วโมง time frame สามสิบนาทีพวกนี้ครับ แต่ว่าถ้าจะเข้าเลยก็ไม่แนะนำนะ ส่วนใครจะเข้าเลยตอนนี้ stop loss Dow Theory เขาก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า ครับตอนนี้นะครับ
ครับ
อ่าถ้าจะตามเกาะขบวนไปเลยกลัวกลัวตกรถอ่ะหาหุ้นเล่นยากในช่วงนี้ใช่ไหมอุตส่าห์เจอทั้งทีไม่รอแล้วกูโอเคงั้น สิบห้าจุดห้า stop loss ครับ
อ่ะ
แล้วไปจะไปถึงไหนครับต้องต้องต้องทำ
<laughs>
frame week ดูแล้วแนวต้าน
ทำเป็นวิกดูเลยครับ
แนวต้านแนวต้านอ่าแนวต้านนะครับ
อ่า พวกนี้เขาก็อือหือใกล้แล้วนะอืม
แนวต้านที่ อ่านี่เหลือครับก็ประมาณสัก สิบเจ็ดจุดเจ็ด ประมาณนี้ครับโซนนี้แนวต้านเป็น lower high ในอดีตนะครับ
อืม
ที่จะไปปะทะได้นะครับ คือใกล้ๆมันมีอยู่แนวต้านใกล้ๆก็น่าจะ สิบหกจุดเก้า สิบเจ็ด บาทโดยตัวกลมๆนะเป็นเป็นแนวต้านจิตวิทยาที่ใกล้ๆจะไปเจอซึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าทรงแบบนี้มีสิทธิ์ผ่านไม่ยากแนวต้านนะครับ
อืม
ต้านแค่สิบเจ็ดบาทคงผ่านได้ไม่ยากก็น่าจะไป test แนวต้านถัดไปเลยประมาณโซนสัก สิบเจ็ดจุดเจ็ด ประมาณนี้ส่วนนี้ครับ
อืม
กับ MBK ก็ต้องถือว่า จริงๆถ้าดู time frame week เขาเป็นหุ้นที่ออกตัวจากคลื่นพักมานานมากนี่ week นะเนี่ยออกพักมานานแล้วน่าจะมีสิทธิ์เป็นต้นเทรนได้เลยครับชุดนี้ครับซึ่งถ้าเป็นต้นเทรนแบบนี้ถ้าขึ้นไป test high ชุดนี้ก็ก็ อาร์ อาร์ ก็คุ้มถ้าซับคนที่ถือกลางถือยาวนะสำหรับตัวนี้ครับ
ครับ
ก็สวยอยู่สวยอยู่ตัวนี้สวยมากตัวนี้ครับต้องบอกว่าไม่แคร์ตลาดตัวนี้สวยไม่แคร์ตลาดเลยครับ
อ่ะ
อ่ะนะครับก็
วันนี้ก็ประมาณนี้
อ่ะนะครับวันนี้ก็มาดึกกันหน่อยเนื่องจากว่าฝนก็ตกรถออกจากเมืองก็ติดมากวันนี้นะครับกว่าจะกลับถึงบ้านก็เพิ่งถึงกันครับ
<laughs> ครับ
ฝนกระหน่ำฟ้าก็ครึ้มตลาดก็แดงนะครับวันนี้
<laughs> หนังชีวิตมากเลยนะ
นะครับครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันมานะครับ
ครับ
ครับก็ลองจะเป็นประโยชน์กันนะครับก็ช่วงนี้ต้องบอกว่าตลาดในภาวะตอนนี้นะครับนั่งทับมือได้ทับกันไปก่อนใครที่มีเงินสดถือเงินสดในมือใครที่รู้สึกหุ้นในมือเนี่ยถ้าหลุด
อ่ะ
stop loss เพียงแค่ช่องแรกเลยนะผมแนะนำว่าไปก่อนดีกว่าตอนนี้
ใช่ครับ
เพื่อเก็บเงินสดไว้รอ key ของการลงทุนอยู่ที่รักษาเงินต้นให้มากที่สุดก่อนที่จะหาโอกาสทำกำไรในเวลาต่อมานะครับ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันมาครับก็พบกันคลิปหน้าครับพบกันในครึ่งปีหลังดูซิว่าเขาจะเผาหลอกครึ่งปีแรกแล้วจะเผาจริงครึ่งปีหลังอย่างที่กูรูหลายคนเขาคาดกันไว้ไหมนะครับ
อ่ะ ครับ
ครับ
<laughs> โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ